สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี สาม Road Trip เชียงใหม่วนรอบแม่ฮ่องสอน สิบห้าวัน สิบสี่ คืน สำหรับวันนี้เป็นการเดินทางวันที่สี่ของเรา หลังจากที่เราลงดอยอินทนนท์มาแล้ว ช่วงบ่ายเราก็เลยแวะเดินทางต่อขึ้นสู่อำเภอฮอด โดยจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ จุดแรกก็คือที่อุทยานแห่งชาติออบหลวง ค่าบริการสำหรับผ่านทางค่าธรรมเนียมผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบ บาท เด็กคนละ สิบ บาท รถจักรยานยนต์ ยี่สิบ บาท และรถยนต์คันละ สามสิบ บาท ภายในสามารถเข้าชมและสามารถเข้าพักกางเต็นท์ได้โดยเสียค่าธรรมเนียมบริการในการกางเต็นท์ หลังจากจอดรถแล้วก็จะมีทางเดินเข้าสู่สถานที่ออบหลวง คำว่าออบหลวงมาจากคำสองคำคือออบคือช่องแคบ หลวงคือขนาดใหญ่ เมื่อแปลแล้วก็คือเป็นช่องแคบขนาดใหญ่ ซึ่งบริเวณโดยรอบก็จะมีลำน้ำแม่แจ่มไหลผ่าน บริเวณโดยรอบนักท่องเที่ยวมักจะมาถ่ายรูปกันที่จุดนี้ก็คือจุดที่มีลักษณะคล้ายหน้าผาชนกัน ลักษณะเหมือนผู้หญิงและผู้ชายจูบกัน โดยฝั่งซ้ายจะเป็นหน้าผารูปผู้ชาย ฝั่งขวาจะเป็นหน้าผารูปผู้หญิง ซึ่งสามารถเดินทางขึ้นสู่ด้านบนได้ โดยมีสะพานข้ามระหว่างกัน นอกจากนี้ยังมีเส้นทางสามารถศึกษาชมธรรมชาติดินแดนของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ได้อีก เราสามารถเดินขึ้นสู่ด้านบนได้ โดยจะมีทางเดินเลียบระหว่างเชิงเขา ซึ่งจะไปสู่ด้านบน ซึ่งสามารถเดินข้ามลำธารได้ สะพานข้ามจุดนี้สามารถใช้น้ำหนักข้ามได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน ห้าร้อย กิโล ซึ่งทำให้ข้ามครั้งหนึ่งต้องไม่เกิน ห้าถึงหก คน จุดนี้สามารถเดินรอบได้เพื่อไปชมสู่ดินแดนมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ แต่เนื่องจากเวลาของเรามีไม่พอ เราจึงขอจบแค่จุดนี้ ซึ่งเราต้องเดินทางต่อไปยังที่พักของเราในค่ำคืนนี้ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางสู่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งจะเป็นจุดหมายปลายทางของเราในพรุ่งนี้ หลังจากขับรถออกมาจากออบหลวงได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร เราก็มาถึงสวนสนบ่อแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ที่สวนสนบ่อแก้ว ห้อมล้อมไปด้วยต้นสนจำนวนมาก เหมาะกับการมาถ่ายรูป นอกจากนี้ยังมีบริการที่พักสำหรับผู้ที่สนใจ แต่เนื่องจากวันนี้เราได้จองที่พักเอาไว้อีกที่หนึ่งในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนัก ขับรถออกมาจากสวนสนบ่อแก้วอีกประมาณ สิบ นาที เราก็จะมาถึงสวนป่าดอยบ่อหลวง ซึ่งเป็นขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ที่นี่มีบริการที่พักจุดกางเต็นท์ให้บริการ เป็นที่พักที่คนนิยมมาพักกันมาก โดยขึ้นชื่อในเรื่องการจองได้ยาก และต้องจองล่วงหน้านาน เนื่องจากห้องพักที่เป็นที่นิยมนั้นมีจำนวนจำกัด ทางเราเคยลงพยายามจองล่วงหน้าแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ห้องพักที่ต้องการ ซึ่งห้องพักที่เป็นที่นิยมดังกล่าวจะเป็นบ้านพักในแนวทิวสนด้านหน้าของโครงการ บริเวณที่พักด้านซ้ายของโครงการจะเป็นที่พักแนวทิวสน ซึ่งเป็นบ้านพักที่นิยมมีทั้งแบบ A-frame ซึ่งมีอยู่สองหลัง หลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่รวมอาหาร พักได้หลังละ สี่ คน และบ้านพักแบบบ้านแฝด ซึ่งมีอยู่สองหลัง พักได้หลังละสองคน ราคาหลังละ แปดร้อย บาทต่อคืน ไม่รวมอาหาร และที่พักทางด้านขวาก็จะเป็นบ้านพักแบบปูนเปลือย พักได้หลังละสี่คน หลังละ สองพัน บาท ซึ่งที่พักของเราจะเป็นในส่วนของโรงแรมทิวสน ซึ่งอยู่ด้านในทางด้านขวาของโครงการ ภายในเป็นอาคารแบบโรงแรมมีสองชั้น พักได้ห้องละสองท่าน มีห้องน้ำส่วนตัวและมีน้ำอุ่น ไม่มีอาหาร อาหารเย็นจะมีให้เลือกสองแบบคือ หมูกระทะสำหรับสองท่าน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือชุดอาหารเหนือชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ได้กับข้าวหกอย่าง คือ แกงฮังเล น้ำพริกอ่อง ผัดผักเชียงดา ไก่นึ่งสมุนไพร ต้มจืด และไข่เจียวหมูสับ ซึ่งเราขอเลือกชุดอาหารเหนือแทนเนื่องจากเราเพิ่งทานหมูกระทะมาเมื่อคืนก่อน หลังจากทานอาหารเย็นแล้ว เราก็มาแวะชมบรรยากาศในยามค่ำคืนของที่พักโดยรอบ ซึ่งอุณหภูมิลดลงเร็วมาก เราจึงหยิบเสื้อกันหนาวมาสวมใส่ไว้ก่อน บริเวณที่พักของโครงการจะมีสถานที่ไว้สำหรับก่อกองไฟ เพื่อนั่งผิงไฟสำหรับสร้างบรรยากาศยามค่ำคืน เช้าวันที่ห้าของการเดินทาง เรากลับมาถ่ายบรรยากาศบ้านพักอีกครั้งหนึ่ง หากใครต้องการบรรยากาศสวยๆ แนะนำให้มาถ่ายรูปในช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้า ซึ่งจะมีหมอกในช่วงเช้า สำหรับคนที่ไม่ได้เข้ามาพัก ทางโครงการอนุญาตให้เข้ามาถ่ายรูปได้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง นอกจากนี้ที่พักในโครงการยังมีบ้านพักแนวภูสนอีกจำนวน ห้า หลัง หลังละ หนึ่งพัน บาท พักได้ สองคน นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีจุดกางเต็นท์สำหรับสายแคมปิ้ง โดยคิดค่าบริการคนละ หนึ่งร้อย บาท มีห้องน้ำแยกชายหญิงแบบชักโครกพร้อมห้องอาบน้ำ สภาพสะอาดใช้ได้ให้บริการ จากนั้นเราก็ออกเดินทางต่อโดยมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยใช้ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด ระหว่างทางเราได้จอดแวะพักที่ร้านกาแฟ เกอเจ๋อโค่ ตรงภูเสลียง ซึ่งเป็นร้านของชนเผ่าละว้า ร้านกาแฟตั้งอยู่บนเชิงเขา ภายในจำหน่ายกาแฟและสินค้าอย่างน้ำผึ้ง และสินค้าทางการเกษตรอย่างถั่วเป็นต้น ภายในร้านมีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆได้ ทางเจ้าของร้านได้ชงชามาให้เราทดลองดื่มกัน เป็นชาที่ชื่อว่าชาหมดเคราะห์หมดโศก รสชาติหอมหวาน รู้สึกแปลกใหม่ดี นอกจากนี้บรรยากาศในร้านยังชิลๆ เหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนก่อนจะเดินทางต่อไป หลังจากแวะพักแล้วเราก็ออกเดินทางเข้าสู่ดอยแม่เหาะ ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดชมวิวทุ่งดอกบัวตอง ช่วงที่เราไปมีเทศกาลชมทุ่งดอกบัวตองดอยแม่เหาะ แต่เนื่องจากปีนี้ดอกบัวตองบานเร็วกว่าปกติ ทำให้ดอกบัวตองบางส่วนร่วงโรยก่อนกำหนด จากนั้นเราจึงเดินทางเข้าสู่อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยเรามีโปรแกรมที่จะแวะชมวัดในอำเภอแม่สะเรียง และทานอาหารกลางวัน สำหรับจุดที่เราจะแวะวัดแรกคือวัดพระธาตุจอมแจ้ง วัดพระธาตุจอมแจ้งเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินด้านทิศตะวันออกของอำเภอแม่สะเรียง ภายในพระอุโบสถเป็นศิลปะแบบล้านนาผสมผสาน ด้านหลังของพระอุโบสถมีพระธาตุสององค์ หลังจากนั้นเราจึงมาทานอาหารกลางวันที่ร้านอินทิรา ซึ่งเป็นร้านอาหารเก่าแก่ของอำเภอแม่สะเรียง เปิดมาไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี เป็นร้านที่บริษัททัวร์นิยมจะพานักท่องเที่ยวมาแวะทานอาหารกลางวันที่นี่ ก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน หลังจากทานอาหารกลางวันแล้ว เราก็มาแวะกันที่วัดพระธาตุจอมทอง ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่วัดสำคัญของอำเภอแม่สะเรียง เช่นเดียวกับวัดจอมแจ้ง ภายในวัดเป็นศิลปะแบบล้านนา ด้านหลังพระอุโบสถมีพระธาตุจอมทองตั้งอยู่สององค์ ภายในวัดมีบันไดและทางขึ้นไปบนเนิน ด้านบนเนินมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ตั้งอยู่ พร้อมกันนั้นในบริเวณด้านบนก็มีจุดชมวิวโดยรอบของอำเภอแม่สะเรียงได้ หลังจากชมวิวของอำเภอแม่สะเรียง เราก็เดินทางมุ่งหน้าต่อสู่อำเภอขุนยวม โดยผ่านอำเภอแม่ลาน้อย โดยเราจะจอดแวะพักรถที่จุดชมวิวแม่ลาหลวง ซึ่งตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด ด้านข้างมีร้านกาแฟสามหมอก ให้บริการเครื่องดื่มและอาหาร หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อเข้าสู่อำเภอขุนยวม ระหว่างทางเราก็แวะซื้อเสบียงเพิ่มเติม ในอำเภอขุนยวม ก่อนที่จะเลี้ยวขวาขึ้นสู่ดอยแม่อูคอ ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเราในค่ำคืนนี้ ที่พักของเราในค่ำคืนนี้ เราจะพักกันที่สวนดอยแม่อูคอ ซึ่งเป็นที่พักที่น่าจะดีที่สุดบนดอยแม่อูคอ ตั้งอยู่ตรงตลาดขายของพื้นเมือง และมีร้านอาหาร เป็นที่พักในไม่กี่ที่ที่มีน้ำอุ่นในบริเวณนี้ ที่พักเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม และมีแปลงดอกไม้ขนาดใหญ่ไว้ให้ถ่ายรูปได้ ห้องพักของเราเป็นบ้านพัก สามารถพักได้สี่คน มีห้องน้ำในตัว และที่นี่มีไฟปั่นให้ใช้ได้ถึงเวลาสี่ทุ่ม สุดท้ายนี้เราขอส่งท้ายคลิปนี้ด้วยอาหารเย็นของเราวันนี้ที่เป็นหมูกระทะ สำหรับ อี พี สาม ขอจบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามชม อี พี สี่ ต่อไป เราจะขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นบนภูชี้เพ้อกัน สวัสดีครับ